สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เพิ่งกลับมาถึงบ้านนะจ๊ะโอ้โหฝ่าพายุมานี่จะเสร็จแล้วได้แล้วนะจ๊ะนี่คือสินค้าที่เราจะมาแกะกล่องวันนี้ขอบอกว่าเหนื่อยมากเพิ่งมาถึงเมื่อกี้สดๆร้อนๆนี่จ้ะแกะให้ชมนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ เพราะว่า โอ้โหไปยืนรอหน้าร้านตั้งสามสิบกว่านาที เขาก็บ่อยข่อยเขาล้าน เขาทำห่อมาให้ดีมากเลยอะ แกะก่อนแป๊บนึง เรามาชมกันนะคะว่าเป็นยังไงว่าเป็นสินว่าทำไมมันถึงต้องขาดตลาดขนาดนี้ทำไมดิฉันต้องดันด้นไปขนาดนี้ ขอบอกเลยนะคะว่า เหนื่อย เขาให้เขาให้ซื้อ ได้สองคู่นะคะแต่ว่า ห้ามเอาสีขาวห้ามเอาสีเดียวกันหรือจะเอาขาวหรือดำคู่ใดคู่หนึ่งเป็นสองคู่ได้ นี่ได้มาเป็นถุงเท้าค่ะ เราได้ถุงเท้ามาหนึ่งค่ะ เซตที่หนึ่งถุงเท้า เซตที่สองจะเป็นเสื้อค่ะ เสื้อตัวนี้เป็นไซส์ S อเมริกานะคะทุกคน ไซส์ S อเมริกาเท่านี้เลยอะ ใหญ่อยู่เด้ไม่ใช่ S Japan S อเมริกาจะตัวใหญ่นิดนึง ราคาอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย เยนนะคะ อันนี้เป็น S อเมริกาได้มาแล้วเสื้อค่ะ นี่คือ สิ่งที่ไปตามหามาวันนี้นะคะ ไปตั้งแต่เช้าเลย unbox เลยนะคะเนี่ยนี่จ้ะ นี่จ้ะ adidas SAMBA นะคะ โอ จี นะจ๊ะ แทนแทนเปิดแล้วจ้ะ นี่ค่ะ adidas SAMBA โอ จี นะคะรุ่นนี้นะคะเขาบอกว่ามีเป็นหนังเป็นหนังจิงโจ้และหนังหนังกลับนะ ตัวนี้ค่ะเบอร์ยี่สิบสี่ค่ะ ผลิตที่ Made in เวียดนามนะคะทุกคนผลิตที่เวียดนาม Samba โอ จี ทำไมแมวถึงอยากได้รุ่นนี้ก็เพราะว่าในการ มันแมทกับเสื้อผ้าทุกรูปแบบเลยถ้าแมวจะเอาสีเขียวแมวก็ชอบนะ สีเขียวแต่แมวชอบสีนี้มากกว่าแมวก็เลยคิดว่าถ้าแมวจะเอาแมวจะเอารุ่นสีนี้ เพิ่งเข้าวันนี้ รหัสของเขาก็จะเป็น เป็น Samba โอ จี บี เจ็ดห้าแปดศูนย์แปด นะคะเบอร์ยี่สิบสี่ค่ะ Original นะคะ เบอร์ยี่สิบสี่ ลองใส่ดูแล้วมันก็จะมีหมายเลขรหัสของแต่ละคู่นะคะที่ไม่เหมือนกันนะทุกคน เขาจะมีสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็รหัสของแต่ละคู่จะไม่เหมือนกันนะคะ รหัสรหัสเลขรองเท้านะคะ ดีใจมากๆวันนี้นะคะ ได้มาแล้วสมใจอยาก โอ้ย กอดก่อนเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ไปซื้อรองเท้า ที่ยากเย็นขนาดนี้แล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคมากมาย แต่ก็พนักงานน่ารักทุกคนเลยนะคะ เราไปชมภาพเราไปชมภาพกันนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ว่าเจออุปสรรคอะไรบ้างนะคะ ขอฝากด้วยนะคะ ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ไปชมกันเลยจ้า